อัปเดต World Tour หน่อยค่ะ
โอชูตอนนี้ทุกคนซ้อมอย่างหนักหน่วงมากๆ ก็คือว่า ทุกครั้งที่กลับไปคือขอสารภาพเลยว่าผมเนี่ย ก็คือกลับไปหลับโดยที่ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้ว แต่ว่า กลัวกลัวคนดูไม่คุ้ม พวกเราเต็มที่ครับ
ค่ะ แล้วก็อ่าถามพี่มาย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแต่ผมอาบนะกลับบ้าน
พี่มายล่ะคะซ้อมหนักมากแค่ไหนคะยังไงบ้าง
เอ่อก็ก็หนักในแบบของผมเพราะว่าต้องบอกว่าแต่ละคนมี activity ในใน World Tour ที่ต่างกันของผมก็ถือว่าหนักหนักมากเพราะว่าได้ทำหลายๆอย่างที่คิดว่าชีวิตนี้คงไม่ได้ทำบนเวทีแล้วก็หลายๆอย่างที่อยากจะทำ ก็คิดว่าคนดูในในใน World Tour รอบนี้เริ่มที่ไทยคงมีความสุขมากมั่นใจมากครับ
บาร์โค้ดซ้อมเป็นไงบ้าง
ตอนนี้เหมือนผมจะเข้าถึงแบบ final แล้ว
นี
แบบ
่
เป็นแบบ run แล้วครับ เริ่ม run เพื่อที่จะแบบว่าให้โชว์แบบเต็มที่ที่สุดครับผม
อ๋อ
ซึ่งแบบเหนื่อยมากๆ คือผมเรียนเสร็จปุ๊บผมต้องมาซ้อม แบบโอ้โห
ช่วงนี้ใกล้สอบด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ ก็คือ ต้องบางวิชาก็คือไม่อ่านแล้วครับ
อ้าวคุณ
ปล่อยไปแล้ว
แล้วแบ่งเวลาเรียน
คุณครูดูอยู่นะครับ
อุ้ยอุ้ยขอโทษนะครับขอโทษอะไรนะครับ
เวลาซ้อมยังไงอะแบ่งเวลาเรียนเวลาซ้อมยังไงคะ
ก็ก็
เวลาเรียน
เออ
ซ้อมอย่างเดียวไม่เรียนครับบอก
แบ่งยังไงบ้าง
เออ
คุณครูดูอยู่
รู้เล่นรู้เล่นรู้แล้วขอขอโทษแซวนะครับไม่
คุณครูดูอยู่
อย่าง
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
สัปดาห์นี้ครับ เป็นสัปดาห์เรียนออนไลน์
อืม
เวลาซ้อมอย่างเอ่อผมก็ต้องไปแบบไปซ้อม ซึ่ง ก็เปิดทิ้งไว้ครับ เรียนออนไลน์
แล้วจะรู้เรื่องเหรอ
อุ้ยนี่พูดตรงๆเลยนะเนี่ย
แล้วจะรู้เรื่องเหรอ
ก็
ก็เปิดทิ้งไว้แล้วผมซ้อมครับ
แล้วแต่ว่าการบ้านอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
หรือว่าเนื้อหาที่เราไม่ได้อ่าเรียนนะครับ เราก็ไปตามเพื่อนจากเพื่อนครับผม หรือไม่ก็ไปเปิดแบบ YouTube เอา
ก็คือล็อกเพื่อนนั่นแหละ
ใช่ เอ้ยแต่บางวิชาเราก็ไม่ต้องลอก
เดี๋ยว วงเล็บให้หน่อยนะครับว่าทุกอย่างคือแซวกัน
เออ เป็นหยอกหยอกนะหยอกหยอกนะ
เอาหยอกนะ
สามคนนี้ดูมีสตินะคะ
ครับ
ไม่มีใครหลุด spoil ออกมาเลยเหรอคะทำไมควบคุมกันได้เก่งขนาดนั้นนะคะ
ไม่หลุด
พวกผมโดนเรียกเข้าห้องดำกันไปอาทิตย์เป็นอาทิตย์เลยครับผม ว่า spoil อะไรไปบ้างเขา list มาเป็นในนี่เลย พวกเราก็เลยมีสติกันอย่างมาก
แล้วตอนนี้ playlist หรือว่า sequence คอนเสิร์ตอะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง
ถ้าเกิดว่าซีเอ่อ sequence ภาพรวมอ่ะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แหละ แต่ว่า sequence ในเอ่อนักแสดงแต่ละคนอ่ะทั้งสิบหกคนก็คือทุกคนกำลังซ้อมกันอยู่ เพื่อเพื่อให้ทุกคนแบบกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกันครับทุกคนก็จะแยกไปซ้อมก่อนแล้วเดี๋ยวมาซ้อมรวมๆกัน เชื่อว่า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้แบบ คนดูเต็มอิ่มแน่นอน เพราะแม้แต่เราเองที่เราฟังแบบว่า list sequence ต่างๆที่ทำอ่ะรู้สึกว่าโหคนดูคุ้มมากจริงๆนะ อืมเป็นคอนเสิร์ตหนึ่งที่คุ้มมาก
ใช่ คือคือผมชอบดูคอนเสิร์ตมากตั้งแต่เด็กก็ดูตั้งแต่
อืม
เจ็ดแปดขวบ
ออกจากท้องแม่
บ้าบ้าเหรอ
เด็กไป
นั้นสมัยก่อนดูอรวีด้วยนะคอนเสิร์ตอะทันไหมแต่ว่าจริงๆชอบดูคอนเสิร์ตมากทั้งไทยทั้งเทศผมดูมาตลอดแล้วผมเห็น
โอ้โห คืออะไรอ่ะ ครับ
sequence ของ World Tour รอบนี้ที่ไทยยี่สิบสี่
ครับ
ยี่สิบห้าก็ถือว่าเป็นเป็นคอนเสิร์ตที่ เต็มอิ่มแล้วก็ใหญ่มีครบทุกรสทุกรสจริงๆครับ
อืม ครับ จริง
พี่ขอย้อนกลับไปนิดนึงบอกว่ามันรอบแรกมันก็หมดเร็วมาก พอรอบสองมันเปิดมาแล้วมันหมดเร็วมันรู้สึกกันยังไงบ้าง
ประหลาดใจแล้วก็ดีใจของผมก่อนนะ ก็ เพราะเราไม่คิดว่าการการที่ได้ขึ้น Impact มันก็มันก็เป็นอะไรที่แบบดีใจและตื่นเต้นมากแล้วแล้วบวกกับบัตรขายหมดโซเอาแป๊บเดียวไม่ถึงครึ่งชั่วโมง รอบแรกแล้วรอบที่สอง
สิบแปดนาที
ก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ ที่ให้การสนับสนุนมากๆ ขอบคุณจริง ๆ ครับ
ครับ
ครับก็รู้สึกขอบคุณเหมือนพี่มายเลยครับผมแบบไม่น่าเชื่อว่าแบบรอบวันจันทร์อย่างเงี้ยครับคือไม่น่าเชื่อว่ามันจะแบบขายหมดได้เร็วมากๆครับผม ทำให้แสดงออกว่ามีคนที่แบบว่าชอบเราเยอะมากจริง ๆ ครับ
ครับ
เราก็รอติดตามอยู่
ก็ขอบคุณจริง ๆ ครับ ผมรอติดตามครับ
ครับ มีอะไรบอกกับแฟนๆไหม
ฮะ
มีอะไรจะบอกกับแฟนๆไหม
อ๋อบอกกับแฟนๆก็ แน่นอน ครบรสเต็มอิ่ม เพราะว่า คือครั้งแรกอะที่พวกเราดูแบบตารางการอ่า run runway อะเอ้ย run through อะครับ
ครับ
ใช่ไหมเรียกเออนั่นแหละครับ
ใช่ใช่ใช่
คือแบบมันยาวมาก แล้วก็คือผมเห็นทีแรกคือทุกคนน่ะเห็นครั้งแรกพร้อมกัน แล้วก็แบบ
ครับ
โอ้ my god คือมันเยอะมากๆครับผมคือ
ครับแต่อย่าหลุดนะ
ใช่แน่นอนไม่หลุดแน่นอน
โอ้
เอาเอาแบบนี้ดีกว่า ถ้าดูคอนเสิร์ตใครได้ไปดูเนี่ย ขอความกรุณาเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อน จะได้ไม่พลาดอะไรดีๆ
เออใช่ใช่
ใช่
เพราะหลายชั่วโมงเต็มอิ่มครับ
ครับ ก็ผมก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก คือตอนนั้นขนลุกเลย ตอนที่รู้ว่าแบบว่า บัตรขายหมด อย่างรอบแรกก็ตื่นเต้นแหละ แล้วพอมันรู้ว่าแบบเปิดอีกทีตอนเย็นเนี่ยผมแบบแล้วเขาบอกว่าแบบสิบแปดนาทีนะ ทุกคนแบบรู้สึกว่าเฮ้ยแบบขอบคุณแฟนๆทุกๆคนจริง เพราะปกติเราจะเห็นแค่ใน Twitter ที่เขาแบบ เอ่อพูดถึงกันอยู่ตลอดทุกๆอาทิตย์อะไรเงี้ยแล้วอันนี้คือมันเป็นแบบมันเป็นมันมันเป็นรูปธรรมอ่ะ คือพวกเราแบบขอบคุณมากๆทางทาง Be On Cloud แบบประทับใจมากๆครับ
อยากถามมายกับอาโปค่ะ ที่ที่จีนทั้งคู่อะดังมากฮอตมากเนี้ยจะมีจะมีเอ่อซีรีส์ละครทางทางจีนไหมคะ
อ๋อเหรอครับ
เอ่อถ้า
ทางจีนไม่แน่ใจ
เป็นไปได้ไหมเออ
อืมทุกอย่างเป็นไปได้อยู่แล้วครับ แต่ว่าณตอนนี้ก็ยังยังไม่มีโปรเจกต์
อ่า
กับไปทางจีน แต่ว่าต้อง
ทางจีนไม่แน่ใจแต่อยากมีนะครับผม
<laughs> ต้องต้อง
นี่ของงานเลยใช่ไหมคะ
เชียร์เชียร์หนีมากๆ ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ ที่ที่ชื่นชอบเราทั้งสองคนและและน้องน้องๆหลาย ๆ คนในในทีมที่ พี่ๆคนจีนชอบต้องขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีไหมคะ
ในจีนไม่มีแล้วประเทศอื่นๆมี plan ไหมคะที่แบบจะมีงานหรือว่าจะมีไปแฟนมง fan meet อะไรอย่างเงี้ย
งานงานกับประเทศอื่นไม่รู้แต่อยากมีมาก แต่ที่รู้เนี่ย KinnPorsche The Series World Tour สองพันยี่สิบสอง ครับ
ครับ
ได้รู้ได้ไปประเทศต่างๆ แน่นอน เรียกว่า ไปเกือบครบไปเกือบครบทุกๆทวีปอะไรเงี้ย
คือต้องต้องบอกว่าเอ่อการทำ
ครับ
World Tour ทั้งในไทยแล้วก็แต่ละประเทศจะมีเอ่อหลาย ๆ โชว์ที่แตกต่างกันออกไป เอ่อมันเลยมีการฝึกซ้อมที่ที่เยอะครับ
อืม
มันก็เลยอาจจะตามตรงอาจจะมีการ ไม่ได้มีแฟนแฟนมีตแบบถี่
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนที่ควรจะเป็นเป็นการทำโชว์ปั้นโชว์ให้ดีที่สุด
อืม
ในช่วงเดือน สองสาม เดือนนี้ครับ
เพราะเพราะโปคิดว่า คอนเสิร์ตเนี่ยก็คือเต็มอิ่มแล้ว
อืม
คือเราแบบว่าจัดเต็มยิ่งกว่าแฟนมีตแน่นอนครับ ก็อยากให้ทุกคนแบบ ไม่คือสมมติถ้าไม่ว่าคนไทยที่อยู่ในประเทศไหนนะครับ คือถ้าได้รับข่าวสารว่าเราจะไปประเทศนั้นกดให้ทันกันนะครับผมอยากเจออ่ะโค้ชอยากเจอไหม
อยากเจอครับผมอยากเจอแบบทุกคนแล้วอยากเจอหิมะด้วย <laughs> ครับผม
เป็น fan meet ก็เริ่มปล่อยมุกกันแพรวๆแล้วนะคะ เป็นการ simple simple ให้แบบหรือเปล่าวันนี้พี่มายกับอาโปก็โอ้โหสุดฤทธิ์เหมือนกันนะวันนี้
โอ้ขอบคุณครับผม
เป็นยังไงบ้างวันนี้กับ fan meeting วันนี้ค่ะ
เอ่อ
วันนี้ผมดีใจมากนะแล้วก็ตื่นเต้นมากแบบตื่นเต้นจริง
อืมอืม
ๆ แบบใจเต้นเลย เพราะว่าอันนี้คือเหมือนครั้งแรกที่เจอแฟนๆแบบ official จริงๆเราได้แบบไม่เห็นเห็นหน้ากันเงี้ยแล้วก็แบบขอบคุณมากเพราะว่าทุกคนคือต้องเล่นเกมถึงจะแบบสามารถเข้ามาได้เงี้ยแบบพวกเราก็ประทับใจจริง
อืม
ๆ ครับ
อ่ะบาร์โค้ดรู้สึกไงบ้างวันนี้
<laughs> รู้สึก เซอร์ไพรส์ทุกคนมากๆเลยครับเอ่อแล้วก็แบบว่าคือทีแรกรู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ คือผมต้องใช้เวลาแบบทำสมาธิอยู่ข้างหลังเวทีหลายรอบมาก แล้วก็ออกมาร้องเพลง ซึ่งพอเห็นทุกคนนะครับผมก็หายตื่นเต้นเลย เพราะว่าแบบทุกคนก็คือดูเป็นมิตรมากๆน่ารักมากๆครับผมแล้วผมถึงเดินลงเวทีแล้วก็มาร้องเพลงข้างหน้าเลยเพราะผมอยากแบบเห็นสายตาเขาใกล้ๆให้ชัดๆแบบว่าเอ๊ะเขาแบบเอ้ยร้องเพลงตามกับเราแม้ว่าเขาจะใส่แมสแต่ว่าผมก็รู้สึกได้ว่าเขาแบบ
โอ้โห
ร้องแน่นอนนะ <laughs> ร้องอยู่
มีความสุขไหม
มีความสุขมากๆใช่ครับ
วันนี้เราเก็บคะแนนเป็นไอ้เต้านะคะ
ครับ
แบบว่าหลายซีนแบบพี่ๆช่วยเต็มสุดยอดเลยวันนี้
ไอ้ตา เออ ไอ้เต้านะ <laughs> น่ารักมากเลยครับโหขอบคุณมากเลยครับ
พี่แบร์ล่ะคะ
ก็ <coughs> ผมไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ตามตรง แต่ว่าผมรู้สึกดีใจ ผมรู้สึกว่าแบบจริง ๆ ผมคิดถึงการที่แบบอยู่บน stage แล้วเห็นคนดูเห็นคนอมยิ้มมีความสุข ต่อให้มุกที่เราเล่น หรือสิ่งที่เราพูดมันจะแป๊กก็ตามอะไรเงี้ย แต่เราก็มั่นใจว่าเราพยายามสร้างความสุขให้เขาแล้วเราก็เห็นถึงพลังงานบวกๆพลังงานของความสุขที่เขาได้รับแล้วก็คืนกลับมา เอ่อผมผมคิดถึงบรรยากาศอย่างนี้เพราะว่าก่อนจะมาแสดงก็เราเคยเล่นดนตรีเราอย่างเงี้ยครับแล้วรวมกับมันโควิดนาน และมารอบเนี้ยผมรู้สึกรู้สึกอิ่มเอมกับการได้ขึ้นไปตรงนั้น และคิดว่าจะได้เจอแฟนๆพี่ๆน้องๆเรื่อยๆครับ
เพราะผมว่าช่วงโควิดมันยากมากเพราะตอนที่เราถ่าย
อืม
KinnPorsche กันน่ะ เราก็อยู่ในช่วงแบบ ที่มันมีมาตรการเข้มมากพวกเราต้องแบบตรวจกันทุกวันแล้วพวกเราแบบไม่ได้เจอใครไม่ได้รับงานใดทั้งสิ้นเลย
อืม
แล้วจนวันเนี้ยมีโอกาสได้มาเจอแฟนๆจริง ๆ แล้ว แล้วพวกเราก็แบบ เชื่อว่าทั้งโบแล้วก็ทีม Be On Cloud ทุกคนแบบตั้งตารอแฟนๆที่แบบว่า ได้เจอตัวเป็นๆกันนะอืม ไหนทุกคนซ้อม warm เสียงกันเลยนะครับผม
ซีรีส์สักหน่อยอีกสองตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นน้ำตาของหนุ่มกาฬสินธุ์หรือใครอีกคะ
โอ้
เอ่อ อะไรอะไร
เขากำลังจะหลุด spoil ครับผม อันนี้คืออาการของการจะหลุด spoil
กำลังหาทางออก หาทางออกไม่เจอเอ่อ โปพูดแล้วกัน
ก็คือโปเชื่อว่าสองตอนสุดท้ายอะ ซีนใด ๆ ที่ทุกคนกำลังคาดหวังอาจจะถูกตัดออกก็ได้นะเพราะว่าพี่ปายเขาพี่มายเขา spoil ไปเยอะ ก็เลยแบบตัดออกดีกว่า เดี๋ยวแฟนๆไม่เซอร์ไพรส์ ต้องรอติดตามกันว่าแบบมันจะมีซีนไหนอยู่บ้างในสองตอนสุดท้าย แล้วซีนจะเป็นยังไงบ้างอืมแล้วบทสรุปของ
ครับผม
KinnPorsche The Series จะเป็นยังไงบ้างครับ บาร์โค้ด
ครับก็คือแบบ อืมมาถึงสองตอนสุดท้ายแล้วก็คือทุกอย่างครับที่มันขมวดปมเอาไว้อะมันจะถูกคลายออก ใช่ ทุกคนที่สงสัยอะครับ ก็คือจะแบบโอ้นี่มันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้นะ
เช่นเช่นปมเรื่องอะไร
อะไรเนี่ยจะทำให้ผมโดนพี่ปอนว่าเหรอ ไม่ได้หรอกนะ <laughs> โอเคครับประมาณนี้ต้องรอติดตามจริงๆครับ คือมันแบบห้ามพลาดเลยครับอืม
ครับน้องเข้มแข็งมากจริง
ครับ ครับ ผมยอมอ่อนแอครับ เชิญคำถามถัดไปครับ
ค่ะซีซั่นสองจะเริ่มเมื่อไหร่คะ
ๆอ่า อยู่ช่วง process การคุยกัน เพราะว่าเอ่อถ้าเกิดว่าทุกอย่างพร้อมเอ่อบทพร้อมหรือใดๆก็ตามทีมพร้อมเงี้ยทุกอย่างมันจะง่ายขึ้น
อืม ครับ
จริงๆ ต้องขอ spoil นิดนึงว่ามันไม่ได้มีแค่ซีซั่นสองเรามีโปรเจกต์อื่นๆที่ได้ทำร่วมกับ
อืม
มาย โป ทาง Be On Cloud
ครับ
ทำร่วมกันต้องขอให้ติดตามว่าคืออะไร อืมจะเซอร์ไพรส์มากแค่ไหน
ครับ
ทุกคนหลุด spoil อีก
โอเคเดี๋ยวจะหลุด spoil อีกนะ
หลุด spoil อีก
แล้วมันจะเว้นช่วงนานไหมคะเพราะเราต้องไปแบบต่างประเทศหลาย ๆ ประเทศ มันจะเริ่มอีกทีเมื่อไหร่ปีหน้าหรือว่ายังไง
อ่าไม่ไม่นานใช้คำว่าไม่นานดีกว่านะ
เพราะว่าแฟนๆเขาเริ่ม
นาน
ใช
ใจหาย
่
นานหรือเร็วของแต่ละคนไม่เท่ากันสำหรับของผมถือว่าไม่นาน
อาจจะหลัง World Tour
ผมว่า
แต่
ไม่มีอะไรนานเท่า KinnPorsche แล้วครับ <laughs> จริงๆ
<laughs> ไม่นานไม่นานไม่นาน
อาจจะหลัง World Tour เลยหรือเปล่า
ต้องรอดูครับผมอ่าขอคำถามต่อไปครับผม
<laughs>
เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนจะอ้าปากแล้วนะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ